สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนชาว YouTube คลิปนี้ก็พามาอยู่กับ เพชรเจริญการช่างครับ เกี่ยวข้าวโพด คันเดิมครับ แหม รถเจ้าถิ่นไม่มีงานเลยครับ เจอรถชุดนี้เข้าไป คนขับมีแต่คนฝีมือครับ มาจาก ฝั่ง นครสวรรค์ แถบนู้นเลย นิ่มๆไปเลยครับ <laughs> มาคนเดียวเลยนะครับเนี่ย ทั้งเทรลเลอร์ทั้ง รถเกี่ยว คนเดียวเลย คนชัยภูมินะครับ ไปได้แฟนที่อะไรล่ะ จำไม่ได้แล้ว นี่แหละครับ ไป อยู่กับรถ เป็นคนประจำรถคันนี้เลยครับ ดู คันเพชรเจริญแล้วก็ไทยสิงห์นี่ เสียงนี่จะนิ่มเสมอไปเลยนะครับ จะเงียบนะครับ เสียงนี่เบามาก น่าจะเป็นตู้6 ฟุตเท่ากันกับไทยสิงห์ครับ แต่คันศิษย์พ่อเสือเห็นเจ้าของรถคัน ไทยสิงห์บอกว่าตู้5 ฟุต 8ครับ ก็จะหนักหน่อย ก็ผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะครับ ก็ ฟังมาจาก เขาเล่าให้ฟัง ข้าวโพดงามๆเลยครับ แถวนี้นี่ตีอย่างเดียวก็คือมันเป็น ข้าวโพดนาเนาะมันมีหัวคะนาครับ ต้องเลี้ยวบ่อย ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเขา ข้าวโพดไร่ ไฟไหม้อะไรครับ มันเหมือนไหม้กระต๊อบนั่นนะ นั่นนะ ดูรถต่อครับ เหมือนมีคนอยู่ ถ้าไหม้ถ้าอะไรเขาคง หาวิธีดับแล้วครับ บอกเลยครับ นิ่มแทบทุกคนครับขับรถเกี่ยวข้าวโพดนี่ นิ่งมาก ฝีมือก็ ระดับพระการทั้งนั้นแหละครับ เอาง่ายๆก็คือเกี่ยวข้าวโพดได้เกี่ยวข้าวได้ ผมสำหรับตัวผมนะผมว่าเกี่ยวข้าวโพดยากกว่าเกี่ยวข้าวเยอะเลยนะ หรือว่าเราไม่ได้ชิน กับการเกี่ยวข้าวโพด โพดนี่ต้องวางแผนนะครับ เกี่ยวข้าวนี่จะแถไปก็ได้นะนี่มันแถไม่ได้นะครับต้องตรงอย่างเดียว แทงก็ต้องตรง เพราะว่า ถ้าเลี้ยวนิดๆหน่อยๆข้าวโพดมันจะล้มครับ เป็นระบบ ยิงลมนะครับ ไม่ได้มีมอเตอร์ปั่นหน้า ใช้ระบบยิงลมเอาครับ แหมนิ่มๆเลยวันหนึ่งนี่น่าจะได้หลายไร่ครับ กิเลสเริ่มจะเกิดอีกแล้วครับพอมาดูรถเกี่ยวบ่อยๆว่าจะ เลิก มันจะเลิกได้หรือเปล่า ถ้ามีตังค์นะ แต่ผมว่านี่เหมือนไม่กระต๊อบจริงๆนะครับนะเริ่ม นั่นนะ แต่ว่าก็มีคนเดินอยู่ครับ น่าจะไม่ใช่หรอกมั้ง ดูรถเกี่ยวต่อครับ มีแต่ฝีมือฝีมือ ยอมรับครับ ตามที่ได้นั่งคุยกัน กับแต่ละท่านแต่ละท่านนี่ ประสบการณ์ เยอะทั้งนั้นนะครับ นี่คือเรื่องจริงไม่ได้อวยให้ใครทั้งนั้นครับ ก็คือ เท่าที่ผมเคยได้สัมผัสรถเกี่ยวมา ก็พอรู้ครับ ว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องเท็จ นี่ ดูจากการขับ ก็รู้แล้วว่าเก่ง รู้เลยครับว่าประสบการณ์เยอะ เขาจะไม่บิดแรงนะครับ เพราะดินมันแห้ง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ กดสับกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ